ครับก็สวัสดีอ่า พี่เพื่อนเพื่อนน้องๆทุกท่านเช่นเคยนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเรา จะมา เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องเครื่องกันนะครับ กล่องเครื่องจากนครสวรรค์นะครับ อันนี้ขอบคุณลูกค้าจากนครสวรรค์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องแกะเครื่องพร้อมกัน ครับ <coughs> สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ มาพบกับผมช่างหยัดเช่นเคยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาแกะกันเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาว สวัสดีทุกท่านนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนนะ ก็ขอบคุณลูกค้าจากนครสวรรค์ด้วยนะครับ ที่ไว้ใจส่งเครื่องมานะฮะ เดี๋ยวมาแกะพร้อมกันเลย ครับ คันนี้เห็น ลูกค้าขอแบบ ทำข้อเหวี่ยงด้วยนะครับ เพราะว่า เห็นลูกค้าอยากได้สเต็ป ลูกเดิมชักเดิมนะครับ แต่ขอ ปิดปาร์ตกว่าเดิมหน่อยนะครับ ก็จะ ก็จะ ทำการแปะ ข้อเหวี่ยงให้ด้วยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวดูก่อน ถ้าสภาพมันอันนี้ก็ต้องถ่วงข้อเหวี่ยงด้วยนะครับ แปะถ่วง อันนี้ชุดแผ่นคลัตช์ ชุดอะไหล่เครื่องลูกปืน ลูกค้าจัดหามาเรียบร้อยเลยครับ พวกลูกปืน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ มีปัญหาอะไรสงสัยตรงไหนก็สอบถามได้เลยครับผม อันนี้อะไหล่ชุดก้านนะครับ ชุดก้านชุดลูกปืนแผ่นคลัตช์ โอเค พวกน็อตด้วย ซีลด้วย น็อต น็อตปลายข้อเหวี่ยง โอเคครับ เป็นน็อตปลายปลายข้อเหวี่ยงเบอร์ เบอร์สิบเก้า โอเคนะครับ กล่องนี้เป็นกล่องอะไหล่ ครับ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ ที่ไว้ใจ ส่งเครื่องมาให้ทำนะครับ เป็นลูกค้าจากนครสวรรค์นะครับ จากอำเภอ พยุหคีรีนะครับ ขอบคุณพี่ชายเจ้าของเครื่องด้วยนะครับ เจ้าของรถด้วยที่ ไว้ใจ มาแกะเครื่องพร้อมกันเลยครับผม ตะกี้เป็นกล่องอะไร แนะนำลูกค้าจะส่งเครื่องมาแนะนำแพ็คดีๆนะครับ แพ็คดีๆ เพราะว่า ลูกค้าเคยแพ็ค เคยส่งมามีแตกนะครับ แตกไปสองสามสองสองสามครั้งนะครับ โอเค ลูกค้าหยอดน้ำมันมาเพียบเลย โอเค ครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง เดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อน เป็นเครื่อง น่าจะเป็นเครื่อง เอ็น โปร นะครับ ดูจากลีด เค ดับเบิลยู หก เอ็น คอยางคาบูนะ ครับ เดี๋ยวผม ขออนุญาตยกเครื่องขึ้นก่อนนะครับ ยกมือเดียวไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวมันจะร่วง เดี๋ยววาง ขออนุญาตวางก่อน แป๊บนึง โอเค โอเคแล้ว โอเค เรามาต่อกันเลยครับผม สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวดูรหัสเครื่องก่อน ก็รู้นะครับว่าเป็นรุ่นไหนนะครับ อ๋อ เป็นเครื่อง เอส พี นะครับ เลขเครื่องจะมี คำว่า อ่า จะมีคำว่า เอส พี นะครับ แล้วก็ต่อด้วยตัว E E ก็คือ Engine นะครับ ส่วน เอส พี ก็คือรหัสเครื่องรหัสรถนะครับ เอส พี ไม่ ไม่ให้ดูเลขเครื่องนะครับ เพราะว่า เพราะว่าเป็น เลขเครื่องของลูกค้านะครับ <coughs> สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ มีอะไรสงสัยอะไรสอบถามได้เลยครับผม ก็เครื่องลูกนี้ ลูกค้าขอ เป็นลูกเดิมชักเดิมแล้วก็ ก็แกนสเตอร์ ก็แกนสเตอร์หมดแล้วครับผม อันนี้เกียร์ไม่ว่างนะ เดี๋ยวมาดูในกล่องมี ลูกค้าส่งอะไรมาด้วยอีก ครับ ก็มีแกนสเตอร์ ครับ แกนสเตอร์ แล้วก็ชุดแหวน มีแกนสเตอร์นะครับ มีแกนสเตอร์มาด้วยชุดแหวน แล้วก็ชุดแหวน ชุดแหวนชุดบูชต่างๆ ตัวนี้สำคัญมากนะครับ ต้องประกอบให้ถูกครับ เนี่ยพวกบูชเนี่ย เนี่ยครับ ต้องประกอบให้ถูกนะครับ ไม่ถูกนี่เรียบร้อยครับผมได้รื้อรอบสองรอบสามแน่นอนนะครับ พวกนี้เป็นแหวนล็อก เกียร์นะครับ แหวน ล็อก ชุดเกียร์ตัวตามนะครับ หรือหรือชุดเกียร์ในแกนสเตอร์นั่นเอง นะครับ นี่ ครับ มีตั้งหลายตัวนะครับ ต้องประกอบดีๆนะครับ เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ เดี๋ยวประกอบให้ ก็ประกอบยากพอสมควรนะครับ ยากตรงไหนก็คือยากตรงเรียงแหวนเนี่ยครับ แหวนต้องอยู่ต้องอยู่ถูกที่ถูกตำแหน่งนะครับ ไม่งั้นก็เรียบร้อยครับผม มีกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แหวนแปดตัวแล้วก็บูทอีกสี่ตัวนะครับ บูทนะครับ บูทนี้ก็ต้องใส่ถูกนะครับ ใส่ไม่ถูกก็เรียบร้อยครับผม โอเคครับประมาณนี้ ลูกค้าส่งมาจาก นครสวรรค์ครับอำเภอพยุหคีรีนะถ้าถ้าจำไม่ผิดนะครับ เป็นเครื่อง เอ็น โป ครับผม ก้านก็ เดี๋ยวดูก่อน ตัวนี้ก็เป็นก้านแท้มานะครับแต่น่าจะเป็นก้านแท้ติดรถนะ นานละครับก็ควรเปลี่ยน ประมาณนี้ครับผม ก็ขอบคุณ ลูกค้าด้วย จาก นครสวรรค์ครับผมคันนี้ลูกค้าขอแบบ ลูกเดิมชักเดิมขอจี๊ดจี๊ดก็เดี๋ยวแปะข้อเหวี่ยง แปะข้อเหวี่ยงแล้วก็ถ่วง หรืออาจจะแปะอย่างเดียวเดี๋ยวดูก่อนนะครับเดี๋ยว balance ดูก่อน นะครับ ถ้าแปะได้อย่างเดียวข้อเหวี่ยงยัง <coughs> นิ่งดีก็แปะ อย่างเดียวนะครับ ถ้ามัน แปะแล้วมันไม่ไหวไม่ได้ก็ต้องมีการถ่วงนะครับ ถ่วงก็เหวี่ยงโอเคนะครับ ผมไม่ได้ถ่วงเองนะครับผมไม่มีเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือถ่วงนะครับ เพราะว่า ตัวพวกนี้มันต้องใช้ความละเอียดสูงผมจะส่งอาจารย์นะครับก็มีอาจารย์ที่ ทำผมเคยทำประจำอยู่เรื่อยๆนะครับก็ไว้ใจได้ประสบการณ์กว่าสามสิบ สามสิบปี ที่เขาทำโรงกลึงมานะครับ ผมก็ทำอยู่เรื่อยๆทำประจำรถแข่งรถอะไรก็ ทำกับแกซะส่วนมากนะครับ ส่วนเครื่องส่วนอะไรนี่ผมประกอบเองหมดนะครับ พวกจูนพวกอะไรนี่ผมทำเองนะครับ ก้านสูบ NSR เอส พี กับ เอส พี ความยาวจะต่างกันนิดเดียวครับ ต่างกันนะครับ ต่างกัน เอส พี จะยาวกว่านิดนึงนะครับ นิดเดียวแล้วก็เบากว่านิดนึงครับผมความต่าง เดี๋ยววันหลังผมจะเอาก้านสูบ เอส พี กับก้านสูบ เอ่อ อาร์ อาร์ มาให้มารีวิวให้ชมนะครับ ว่ามีอะไรเป็นยังไงนะครับ ว่ามีความต่างยังไงนะครับ แล้วผมจะชั่งให้ดูด้วยนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับผมเช็คแล้วก็ไม่ไม่เสียหายอะไร เพราะว่าลูกค้าแพ็คมาดี อืมครับ ดูด้านล่างก็ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะ เพราะว่าลูกค้าลองโฟมมาหลายชั้น แพ็คมาดีครับ แพ็คมาดี เดี๋ยวผมจะแกะเช็ครายละเอียดอีกที เดี๋ยวจะไลฟ์สดเรื่องเครื่องแกะเครื่องอีกทีนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวขออ่าขอเดี๋ยวรอคิวก่อน เดี๋ยวตามคิวก่อนนะครับ เพราะว่าเครื่องก็ยังอยู่อีกสองสามลูกนะครับ ที่ผมจะเริ่มประกอบนะครับ ก็เริ่มประกอบวันนี้แหละนะครับ อะไหล่ก็มาเกือบครบแล้วนะครับ ที่ผมไม่ล้างไม่ประกอบไปทีละนิด เพราะว่ามันจะเสียเวลาตรงที่ถ้าเราล้างไปแล้วนะครับ พอเราจะประกอบอีกที ผมมันมันเวลาประกอบเครื่องมันต้องสะอาดนะครับ ผมก็จะล้างอีกทีครับผม มันก็เลยไม่เอาดีกว่า ผมล้างทีเดียวดีกว่า มันจะได้ไม่เปลืองน้ำมันแล้วก็เร็วด้วยนะครับ ถ้าล้างหลายทีก็เสียเวลาแล้วก็เปลืองน้ำมันด้วยนะครับ อันนี้ลูกค้าจากนครสวรรค์ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามนะครับ ก็ประมาณนี้ ตอนนี้สำคัญเลยครับเนี่ย ต้องเรียงดีๆนะครับ นี่แกนสเตอร์ตัวใหม่ที่เขาลูกค้าส่งมา ตอนนี้เขาขอสเต็ปจี๊ดๆนะครับ แปะถ่วงเข้าเหวี่ยงนะครับ เป็นเครื่อง NSR เอส พี นะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวสีเขาจะทำไหมก็เดี๋ยว น่าจะทำแหละ ไม่ทำ ไม่ทำก็คงมันจะเป็นรอยแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวทำสีแล้วตรงนี้ก็ยิงยิงทราย ลูกค้าอยากให้ยิงทรายขาวๆเนียนๆนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับผม แกะเครื่องพร้อมกันเลย มีมา มีเครื่องลูกหนึ่ง แกนสเตอร์ชุดหนึ่ง แล้วก็ประเก็นโอเคประเก็นแคลงประเก็นกลางนะครับ ประเก็นแคลงกลางแท้นะครับ แต่เป็นรหัส เก้าศูนย์หนึ่ง ก็ไม่เป็นไร ใช้ด้วยกันได้ครับ ไม่ใช่ แปดสี่ศูนย์ ไม่ใช่ เจ็ด เอ่อ เจ็ด นะ จำไม่ได้ เจ็ด อะไรวะ เค เอฟ อี เจ็ด ตัวนั้นเป็นพวก ประเก็นแฟนทอมนะครับก็ใส่กันได้ ประเก็นแข้งกลางจะใส่กันได้นะครับใส่กันได้ทุกรุ่นถ้าเป็น NSR หนึ่งร้อยห้าสิบนะ มันก็มีพวกน็อตเล็กน็อตน้อยไม่เกี่ยวครับ ประเก็นแข้งกลาง แล้วก็ ไม่มีอะไรละ ครับ ไม่มีอะไรละ ประมาณนี้ ครับ โอเคเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับเรื่องข้อเหวี่ยงเรื่องเครื่องเรื่องอะไรเนี่ย ก็มีอะไรกล่องนึงนะครับพวกซีล พวกซีลพวกแผ่นคัดนะครับ เดี๋ยวผมจะรื้อแล้วก็จะไลฟ์สดอีกทีนะครับว่ามีอะไรเสียหายอะไรตรงไหนทำอะไรบ้างนะครับ ทีก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชม นะครับสำหรับผมวันนี้ช่างหยัดก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์ให้ นะครับ ของพี่ชายจากนครสวรรค์ครับผม ก็เดี๋ยวรอคิวก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะ ทำจะทำทีละเครื่องนะครับทำหลายเครื่องไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันจะ อ่ามันจะเขาเรียกอะไรมันจะเสียเวลานะครับ มันจะเสียเวลาผมจะทำเองนะครับทำเองทุกเครื่องมันจะได้มั่นใจ ถ้าทำหลายเครื่องมันจะเสียเวลาครับมันจะกระโดดไปกระโดดมาไม่เสร็จสักทีนะครับ ก็ทำให้เสร็จเป็นเป็นเครื่องเป็นเครื่องไปนะครับแล้วก็ทดสอบ ทดสอบ หลายเครื่องได้นะครับ ตอนทดสอบเพราะว่า เวลาทดสอบมันจะไม่ได้ใช้เวลาเยอะเหมือนทำเครื่องล้างประกอบ นะมันต้องใช้สมาธินะครับเวลาประกอบเครื่อง โอเคครับผมสำหรับผมวันนี้ช่างหยัดขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะทำเครื่อง เอ่อเดี๋ยวผมจะผ่าเครื่องเช็คอะไรเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์สดอีกทีนะครับตอนนี้เดี๋ยวเก็บเข้ากล่องก่อนก็เช็ค พอดีลูกค้าพอดีพี่เจ้าของเครื่องทักมานะครับว่าถึงคิววันไหนก็ ยังไม่ได้ ถึงคิวนะครับแต่ผมจะทำ ข้อเหวี่ยง ไว้ก่อนนะครับทำข้อเหวี่ยงไว้รอก่อน นะครับจะได้เอามาล้างประกอบเลย นะครับก็คือแปะข้อเหวี่ยง แต่การแปะข้อเหวี่ยงกับรถเดิมนี่ก็ต้องแปะไม่เหมือนกับรถ อ่าไม่เหมือนกับรถแต่งนะครับไม่เหมือนกับรถทำ ทำชักทำอะไรนะก็ อาจจะแปะ อาจจะไม่ได้ถ่วง เดี๋ยวลองก่อนนะครับก็แปะไปแล้วถ้ามันข้อเหวี่ยงมัน balance ไม่ได้ก็ต้องถ่วงนะครับ รอชมครับพี่เดี๋ยวผมจัดการให้ครับคืบหน้ายังไงเดี๋ยวผมแจ้งนะครับพี่ต้นอ่าพี่ อ่า ขออภัยด้วยถ้าอ่านไม่ไม่ถูกนะครับพี่พี่ต้นนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวผมเก็บเข้าที่เดิมแล้วก็แพ็คไว้เก็บไว้ พอถึงคิวผมก็จะจัดการเลยครับผมโอเค สำหรับวันนี้ผมช่างหยัดขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกัน เดี๋ยวผมเก็บคัตเตอร์ก่อนอันตราย ก็มีตอนนี้ก็เป็นเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับ ตอนนี้ห้าเก้า เวฟร้อยยี่สิบห้าห้าเก้าชัก เอ ลืมห้าเก้าชักห้าครับตัวนี้ผ่าเครื่องไว้แล้ว ตอนนี้ผ่าเครื่องเรียบร้อยครับยกเครื่องลงผ่าเรียบร้อยตอนนี้ เวฟร้อยยี่สิบห้า ห้าเก้าชักห้าผมทำทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกจังหวะนะครับสอง จังหวะสี่จังหวะ นะครับ รถยนต์ก็ทำครับแต่รถยนต์นี่งานงาน งานใหญ่งานค้างงานใช้เวลาผมจะไม่รับนะครับจะรับงาน จบเป็นวันเป็นวันไปนะครับเพราะว่ามันจะทำไม่ทันนะครับ ก็ ว่าจะลาก็ไม่ได้ลาสักทีโอเคงั้นต่อเลยก็คือ ต้องอธิบายก่อนว่าผมทำรถ ผมจะไม่ได้รีบนะครับเพราะว่าอยากให้ได้ดี นะครับแล้วผมทำคนเดียวด้วยนะครับแล้วก็มีน้องๆมาช่วยบ้าง งานหน้าร้านนะครับมันจะ มันก็เลยช้านะครับ ก็ แต่ว่าช้าแต่มั่นใจนะครับ เพราะว่างานลูกค้าอยู่ไกลมันมันต้อง ประกอบใจเย็นๆนะครับห้ามพลาดนะครับ แต่ตอนนี้ก็ลูกค้าจากระยองก็เดี๋ยวจะประกอบวันนี้นะครับ ส่วน ตอนนี้ลูกค้าจากสมุทรสาครก็คืบหน้าไปบ้างแล้ว คืบหน้าไปเยอะแล้วครับสตาร์ทเครื่องแล้ว ครับแต่ว่าน้ำรั่วเดี๋ยวเชื่อมพอกเสื้อใหม่ ตัวนี้ครับ ตอนนี้ประกอบใหม่ทั้งคัน ตอนนี้ลูกค้าจากระยองระบบไฟแล้วก็ระบบเครื่อง ระบบวาล์วต่างๆ ตอนนี้ลูกค้าจากศรีสะเกษก็เหลือแต่หม้อน้ำรอหม้อน้ำมิเนียมนะครับ ลูกค้าอยากได้หม้อน้ำมิเนียม ตอนนี้ลูกค้าจากสุรินทร์ ลูกค้าจากสุรินทร์ ครับรอ รอเบิกอะไร ครับผม ประมาณนี้ครับ แล้วก็มีเครื่องอีกสองสามลูกอยู่ด้านนู้นนะครับ รกๆหน่อยนะครับเพราะว่าผมรื้อ จะจัดร้านใหม่นะครับ แล้วก็มีรถ พี่ชายจาก บึงกาฬนะครับก็จะเริ่มประกอบ ท่อนล่างไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเสื้อฝายัง ยังหาไม่ได้อันนี้ผมคุมไว้นะครับ คุมไว้อะไหล่มาครบหมดแล้วครับผม อะไหล่ละรอ อ่ารอเสื้อฝาแต่ท่อนล่างผมจะประกอบไว้เลย ครับก็คลุมไว้นะครับ ประมาณนี้ครับพวกอะไรอะไรตัวที่มัน กลัวแตกหักผมก็เอาไว้ขึ้นข้างบนนะครับ อันนี้คาบูรุ่นนี้เป็นคาบูเอ็นโปนะ คันนี้ เป็นห้าเก้าชักห้าสี่จังหวะนะ เรียบร้อยยี่สิบห้า ก็ตอนนี้ทำจากที่อื่นแล้วนะครับไม่จบก็ส่งมาที่ผมนะครับลูกปืนข้างในแตก แกนคันสตาร์ท ล็อกนะครับ ก็หลายอย่างนะครับเดี๋ยวต้อง จัดการใหม่นะครับพวกลูกพวกแหวนนี่พวกบูทที่เขาใส่มานี่ไม่ผ่านนะครับ ทำจาก กรุงเทพนะครับ ก็ไม่อยากก็ไม่ไม่ไม่บอกนะครับว่าทำจากร้านไหนแต่ผมก็รู้อยู่นะครับแต่ว่า ก็ไม่ไม่ค่อยดี อ่าเดี๋ยวผมแก้ให้ครับโอเค โอเควันนี้ลากันจริงๆแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ วันนี้ขอตัว ลาไปก่อนครับสำหรับผมช่างหยัดขอขอบคุณทุกท่านขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ สวัสดีครับพี่รังสรรค์ผมก็รอรอก่อนนะครับพี่งานเยอะงานเยอะมากเลยครับผมแต่รถมันก็สมบูรณ์ขี่ได้ปกตินะครับแต่ว่าผมอยากเช็คให้แค่นั้นเอง นะครับ โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ